ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเพิ่งสะบั้นรักกับพระเอกหนุ่มหมาดหมาดเจ้าตัวลงภาพแซ่บพริกยกสวน แต่งงานนี้ถูกแซะแรงหน้าไม่สวย เพิ่งจะเป็นโสดไปหมาดหมาดก็กลับมาฮอตสุดๆหลังจากที่จบความสัมพันธ์รักกับพระเอกหนุ่ม ตงตงกฤษกร สำหรับยูทูบเบอร์สาวคนเก่งเบสคำสิงห์ที่มีผู้ติดตามช่อง ยูทูบ ของเธอสูงถึงหลัก ห้า ล้าน อีกทั้งยังมีผลงานละครอีกหลายเรื่องให้แฟนๆได้ติดตามอีกด้วย และบอกเลยว่าเธอคนนี้ยิ่งโสดก็ยิ่งเนื้อหอม โดยเจ้าตัวเคยเล่าในรายการ Sing With Me ว่ามีหนุ่ม ดี เอ็ม เข้ามาจีบแต่ว่าไม่ได้ตอบซึ่งเป็นคนเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นอินฟลูท่านหนึ่ง อีกทั้งเจ้าตัวยังยืนยันว่าโสดสนิทหนุ่มเข้ามาจีบได้แต่จะตอบข้อความไหมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เบสโพสต์ภาพแซบแต่ถูกแซะแรง เมื่อคืนที่ผ่านมา เบสได้โพสต์ภาพเจ้าตัวสวมชุดว่ายน้ำวันพีซสีส้มอ่อน โชว์ให้สัดส่วนเชฟบะ พร้อมโพสต์ท่ากลางสระน้ำสุดวาบหวิด พร้อมแคปชั่น Good night เบาๆคืนนี้พรุ่งนี้เจอกันครับ เพื่อเป็นการส่งแฟนคลับเข้านอนเท่านั้นยังไม่พอล่าสุดตอนเช้าเจ้าตัวก็มาตามสัญญา โดยออกมาโพสต์ภาพสุดเซ็กซี่ขยี้หัวใจหนุ่มๆต้อนรับเช้าอันสดใส โดยเบสได้สวมเกาะอกผูกโบ ตัวจิ๋วสีขาวโชว์ผิวขาวนวลเนียนเห็น เอล เอส ทำให้ใจหนุ่มๆใจเต้นแรงพร้อมแคปชั่น Morning Guy งานนี้แฟนๆเข้ามาชื่นชมความแซ่บของเบสกันอย่างสนั่น ไอ จี แต่ไม่วายมีผู้ใช้อินสตาแกรมท่านหนึ่ง ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ามีเราคนเดียวหรือเปล่าที่เห็นต่างว่าเขาไม่สวยอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ความเห็นส่วนตัวคือไม่สวยอาจจะเพราะโครงหน้าที่ยังไม่สมส่วนปลอ ความเห็นส่วนตัวส่วนติ่งจะมาด่าก็คือไม่เคารพความเห็นส่วนตัวคนอื่น ทางด้านแฟนคลับต่างก็เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้มากมาย อาทิเปิดหน้าเจ้าของคอมเมนต์หน่อย แล้วจะยอมรับความคิดเห็น มีมารยาทในพื้นที่ของน้องด้วยนะคะ ก่อนให้คนอื่นเคารพค่ะหอสตคุณคุณควรทำเป็นแบบอย่างก่อนนะ ไม่ชอบแค่ปัดผ่านไม่เห็นต้องสร้างแอคใหม่ คอมเมนต์ไม่น่ารักแบบนี้เลย ฝากไว้เอาไปคิดบ้าง standard ความสวยในมุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนี้ก็พอเข้าใจ แต่มารยาทเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีนะคะ ก่อนจะให้คนอื่นเคารพความเห็นส่วนตัวของตัวเอง ก็ช่วยทำให้ความเห็นส่วนตัวของตัวเองมีระดับขึ้นมาหน่อยนะคะ คุณคนสวย